โอเคสวัสดีครับ สวัสดีรอบสองเนาะวันนี้ก็ มี stream พิเศษเกิดอีกรอบแล้วกันเมื่อวานน่ะเหลวเป๋วนิดนึงเนาะแนะนำอีเวนต์ได้ไม่หมดเท่าไหร่อ่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแบบเต็มๆแล้วกันเนาะอีเวนต์หลักๆมันมีอะไรบ้างเนาะ ส่วนเรื่องกาชานี้ก็ไม่มีแล้ว <laughs> อยากรู้ว่ากาชามีตัวอะไรใหม่มาบ้างความสามารถอะไรก็ไปดู stream เมื่อวานเนาะ วันนี้หลักๆก็จะมาแนะนำอีเวนต์อย่างเดียวแหละ ซึ่งอีเวนต์รอบนี้มันก็จะมีทั้งของกับไอ้นี่เนาะ ปันฉลาม แล้วก็ไอ้นี่เนาะสารเคมีอะไรทุกอย่างแหละ ซึ่งก็สามารถลง drop ได้ จากตรงนี้เนาะ ปันฉลามกับไอสารเคมีเนี่ย ลง drop จากด่านในเรื่องปกติ แต่จริงมันจะมี drop จากไอ้นี่ด้วยนะ จากเงื่อนไขตรงเนี้ย มันจะมี airtime ที่ฉลาม drop แต่ว่ายังไงล่ะโผล่ตามด่านในเรื่อง อื่นอ่ะ ซึ่งเราสามารถเช็คได้นะว่ามันจะ drop จากตรงไหนบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมี drop จากด่านในเรื่องนะซึ่งถ้าแนะนำว่ายังไงดีล่ะ
車掌殿、準備はバッチリですか？
แป๊บหนึ่ง ซึ่งมันมี
亭主様がそばにおらずとも、
หลักการฟาร์มอยู่2 อย่างเนาะก็คือเราสามารถฟาร์มได้จากการนี้เนาะปล่อย auto ไปคืนนึงก็ได้แล้วแต่หรือไม่ก็นี่เนาะ
私めの愛が冷めることはござりま。
ไม่ก็เช็คดูแหละว่า กี่โมงเนี้ย ฉลามมันจะไปโผล่ในเรื่องตอนตรงไหนเนาะ สามารถเช็คดูได้ด้วย
車掌殿、準備は
ซึ่งมันจะไปโผล่ตามด่านในเรื่องแหละประมาณนั้น ส่วนในเรื่องล่าสุดนี่มาอัปเดตมาแล้วเนาะแต่ว่าพอดีไม่มีเวลาลงเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราไปตีฉลามก่อน โอ้โผล่ด่านแรกเลยเนี่ยดีดี ก็คงจะโผล่มาด่านแรกๆแล้วมั้งฉลามนะ ประมาณนั้น เผื่อกรณีคนเล่นใหม่อย่างนี้ด้วยแล้วมั้งเนี่ย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในด่านในเรื่องนี่มันจะมี ไอ้ด่านในเรื่องที่เราเคลียร์ไปแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นนี่เนาะมีคำเตือนฉลามขึ้นมาแทนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นซึ่งของเราก็จะเปลี่ยนเช่นกันเนาะเป็นขวดสารเคมีอะไรอย่างงี้แหละกับไอ้นี่เนาะ ปันฉลาม ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค เราก็ลง ชิวๆเลย ลงตามรอบหรือไม่ก็ปล่อย auto offline ก็ได้เนาะแล้วแต่สะดวกแหละ ประมาณนั้น ซึ่งชื่อหัวข้อ stream ที่คุณจีบอกว่าอีเวนต์นี้มีความเกรด B ใช่ไหม ไม่ต้องแปลกใจใดๆนะเพราะว่าอีเวนต์รอบนี้แม่งเล็บหนังเกรด B มาเต็มๆเลยอะ
受け取り参そうビビるなって。もっと肩の力を抜いたらどうだ？
ประมาณนั้นแล้วกัน แต่ว่าไปปีกันก่อนของ ปีกันก่อนอย่างเกมไอคีนี่ก็ชอบเอาอีเวนต์ฉลามมาล้อเลียนด้วยเนาะ อีเวนต์หนังเกรด
私の猫ちゃんが。
B อะ เกี่ยวหนังฉลามได้งับคนอะ ที่ ว่าไปไอคีนี่ก็ชอบล้อบ่อยๆด้วยเลย ประมาณนั้นนะ พอเราได้ของฟาร์มมาแล้วก็ไอเนี่ยเนาะ
車掌殿、
เข้าไปที่โหมดตรงนี้ต่อเลย
準備はバッチリですか？
เข้าไปที่อีเวนต์ เข้าไปตรงเนื้อหาที่คุณจีไม่ได้เข้าไปตั้งแต่เมื่อวานนะก็คือ Monster Battle เนาะ
亭主様がそば におらずとも、
ฉลามนี่มาเป็นแบบว่าฉลามหมอกเลยนะ
私めの愛がさ。
อย่างที่บอกไปอีเวนต์นี้มันล้อเป็นอีเวนต์นี่ไงล้อเลียนหนังเกรด B เนาะ ซึ่งก่อนเราสามารถเลือกอัพท่าอะไรต่างๆได้เนาะ เลือกได้ตามใจชอบเลยแต่ตอนนี้ ถ้าเน้น Attack ก็ตรงนี้เนาะ อีเวนต์นี้เหมือนให้เราแบบว่ายังไงล่ะ เอาหุ่นยนต์ไปชนกับฉลามอะ ประมาณนั้น นี้เพิ่ม damage ชาร์จทางเนาะ ไม่ damage ชาร์จทางก็ damage เพิ่มนี่แหละ ประมาณนั้น ซึ่งสามารถอัพได้สูงสุดคือ30แต้ม ครับ ตอนนี้ขวดกี่พอ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันต้องการเพียงพอต่อการลงด่านรอบหนึ่งไหม ก็อัพไปก่อนแล้วกัน ประมาณนั้นเน้น damage ล้วนๆอ่ะเรามาลงตบฉลามกันเลยดีกว่า ซึ่ง คงจะบังคับให้หุ่นยนต์นี้ไปตีฉลามเดียวเนี่ยเหมือนตอนอีเวนต์ collabo กับเนี่ยควอลิตเลย น่าจะกันนะ เรามาเช็คกับฉลามเลยดีกว่าว่าฉลามนี้มีอะไรบ้าง ก็โอ้โตกายภาพดีเนี่ยดูตรงแล้ว ทีมเราเตรียมทีมกายภาพของเราไว้ก่อน ก็กายภาพ collabo ไม่ไหว ขออนุญาตจัดทีมก่อนแล้วกันเนาะ จะเป็นอะไรเงี้ย ประมาณนี้ จะเป็นทีมกายภาพก่อน ส่วน party skill นี่ก็เอานี้แล้วกัน ไม่ดิ formation นี้ส่วน อาวุธนี่ก็ เอาเน้นตีเดี่ยวแล้วกันเนาะไม่น่าจะมีมอนอะไรอื่นๆด้วย ส่วน party skill อันนี้ขอขิงหน่อยแล้วกันเนาะพอดีคุณจีเติมมาแล้วสำหรับ party skill น้องอุด้งอ่ะ อันนี้ขิงได้นะ ขออนุญาตขิงได้นะเพราะว่าคุณจีเติมมาแล้ว หมดตูดอ่ะ บอกได้คนเดียวเลยว่าหมดตูดอ่ะ ประมาณนั้น ที่ซื้อมาแล้วแหละ ส่วนฉากนี่ก็ ไปหากันเอาเองนะตามข้อสั่งธรรมชาติไปบอกไปขิงให้ดูนะ แต่จะว่าไปในเพจคุณจีก็มีคนมาถามกันเยอะอยู่นะว่าฉากเป็นไงพี่ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ถือว่าขิงให้ดูแล้วกันว่าเรา นี่มาแล้วนะ โอเค ขออนุญาตใช้ทีมสายดาบแล้วกัน ทีมที่คุณจีชอบใช้บ่อยๆสายดาบเนี่ย บอลนี่ธาตุน้ำเอาเมรี่ไปเลย แมรี่เด็ก เอาแมรี่ปกติได้นี่หว่า เฮ้ยโอเคเอาแมรี่เด็กไปดีแหละ แมรี่เด็ก อาวุธนี่จะไม่ได้ว่านางใส่อะไรอ๋อยังไม่ได้อัพเลยดีกว่าอาวุธจำตัว ช่างมันแล้วกัน ส่วนชุดก่อนนี่เป็นชุดเกาะนี้เนาะ เกาะ เซตใหม่ เซตใหม่ที่ไม่ถือว่าใหม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีเซตใหม่กว่านี้อยู่แล้วนะ แย่จัง โอ้เสียงไมค์ผมคิดแล้วเนี่ย ตัวที่สองนี่ใครดีเนาะ เอทาโนล่าธาตุไฟไม่ได้วะมันต้องเป็นน้ำกับอย่างเงี้ยน้ำกับ ลมแล้วก็แสงเนาะ คุยเลนไปแล้วกันคุยเลนตัวอวยระดับหนึ่งนะ เอาซุยเลนสับตำแหน่งกับแมรี่หน่อยแล้วกัน ตำแหน่ง ตรงกลางนี่ไม่ลมกับแสง ถ้าผมเอา กัวลาลัมเปอร์ไปก็ได้นะ ปาไปมันมีแต่ธาตุน้ำอยู่ โอเคเอาควีนเวย์ไปแล้วกัน ควีนเวย์นี่ไม่มีผู้จำตัว ต่อไปก็แสงคนหนึ่ง อีกคนนึงขอธาตุลมแล้วกันเฮ้ยธาตุลมเอาคนนี้ไปก็ได้ว่า บิลเล่ชุด animal อ่ะ มัน บิลเล่ชุด animal อยู่เนาะ จะเดี่ยวข้างหน้าผม อันนี้เนาะผมรู้จักตัวนางบิลเล่อัด จริงคุณว่ามันเคยที่ไหนมาก่อน คุณเฉยๆนะไม่มีอะไร เดี๋ยวโคลานโทษ มันต้องไปใส่ speed ดิ ประมาณนั้น สรุปเนื้อหาคลิปนี่ไม่กี่นาทีมั้งเนี่ยดูทรงละ ประมาณนั้นเอาทีมนี้ลุยเลย แต่เวลาตบไอ้หลามกัน ส่วน party skill ก็ยืมเพื่อนแล้วกันเนาะ ทีมสายดาบล้วนเลย ดาบไม่มีขวานผสมเลยอ่ะ
まったく世話の焼ける相手じゃ。
ซึ่งดูทรงแล้วตัวละครเราคงมาตี support เฉยๆแหละ
お楽しみはここから。
ก็ให้หุ่นยนต์ตีไปเนาะ ให้เราอะพออัด skill ได้ระดับหนึ่ง
私がサポートいたします。
ก็พออยู่
ほれほれほれ。
お掃除いたします。
課外授業終了です。
หุ่นยนต์ไม่ได้ออกโรงอ่ะคือแม่งเราตี burst ไปก่อนเลยอ่ะ ประมาณนั้น ลงทีระดับทีระดับไปอะเนาะ เป็นเนี้ย ซึ่งอีเวนต์นี้ดูทรงเลยไม่น่าจะมีให้เราเก็บสถิติฆ่ามอนมั้งนะ ไม่มี ก็น่าจะให้เราตีหุ่นไปเรื่อยๆเนาะ ตีไอ้หลามบอกไปเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งไอ้หลามนี่ มันไม่ได้ดูคล้ายไอ้หลามพายุเหมือนนักเกต
まったく世話の焼ける相手じゃ。水やりをしたバラの花、
เหมือนนักเกตดีเรื่องนั้นหรอก
あなたにあげる。
そんな目で私を見るな。
ที่ผ่านแล้วเมื่อกี้เพิ่งสังเกตว่ามอนมันนี่วะ
ほれほれほれ。
บอสมันแพ้บอสมันกันดาบอ่ะ แต่ไม่เป็นไรตีท่าเข้าถือว่าพอแล้ว
豪快に鞭打つか。存外
私をからかう。
โอ้โหหุ่นยนต์ตีเป็นล้านเลย
焼けなかったの。
<laughs> ดีแล้ว ลงนภัสต่อเลย
目
リーの出番。メアリーが水やりをしたバラの花、あなたにあげる。
お楽しみはここからです。
รู้คิดเองว่าแอนิเมชันมันออกไวจัง
課外授業終了です。
เพราะเราอยู่ในโหมดนี้วะ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ อยู่ในด่านพิเศษนั่นแหละเลยเป็นอย่างเงี้ย ประมาณนั้นโอเคอันนี้น่าจะระดับสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยระดับ very hard เนี่ย เราก็ตีไปเรื่อยๆแล้วกัน
お片付けを始めましょう。お楽しみはここからです。
こういうのはどうじゃ？
One, two,
や
three.
状態に夢中
からかう。
ลำซ้ำบ่อย
そんな目で私を見るな。
こういうのはどうじゃ？
One, two,
や
今の私は子供なのよ。
ほれほれほれ。
เกือบแย่นะแต่ดีนะที่ชุบได้
こういうのはどうじゃ？
お掃除いたします。
状態に夢中、状態に夢中。
からかう。
桜のように美しく参ります。
今の私は子供なのよ。
こういうのはどうじゃ？
One, two, three.
ほれほれほれ。
からかう。
โอเค
後始末までが戦闘ですよ。
แต่ว่าไปหุ่นยนต์มันตีแรงจังวะ10 ล้านเลยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ประมาณนั้น โอเค ดูแล้วอีเวนต์นี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะก็ถือว่ามาตีหุ่นขำๆแหละ ตี <laughs> ไม่ใช่ตีหุ่นนี่ต้องบอกว่า ขับหุ่นไม่ได้บอกว่าดูหุ่นตีหลามเนาะ ประมาณนั้นไม่เดี๋ยวนะมันมี อ๋อมันมีระดับอันนี้ด้วยเนาะระดับดิสกี้ซึ่งยังไม่มานะต้องน่าจะรอรอบครึ่งหลังแหละ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดอะไรอย่างนี้ได้รอล่วงหน้าได้เนาะ อัปเกรดรอได้อะไรประมาณนี้ อัปเกรดหุ่นซึ่งจะเน้น Attack หรือ Defense ก็ได้เนาะ แต่ความชอบของ คนเราได้แต่ความชอบของผู้เล่นเองเลย เน้นอึดหรือเน้นนี้ก็ได้เนาะ ประมาณนั้น เน้นเลือดเยอะเน้นอืดหรือไม่เน้น damage ไปเลยก็ได้ ตามใจเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ลดลงขับแหละสำหรับไอ้นี่เนาะ <laughs> หุ่นยนต์แพทตัน versus ไอ้หลามหมอกดำ ต้องเรียกว่าไอ้หลามพายุดำมาดิ ประมาณนั้น ในเรื่องก็สามารถ skip ได้นะสำหรับใครที่ไม่ได้อยากในเรื่อง หรือใครจะเล่นในเรื่องสองมาลองตัวละครได้เนาะ ก็มีให้นี่อยู่เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะรู้สึกว่าของ drop มันจะมีแค่นี้เนี่ย ประมาณนั้น ส่วนของรางวัลที่มีให้แลกในรอบนี้ก็หลักๆก็จะเป็นนี้เนาะอาวุธของ อาวุธที่ของ Walking หรือเปล่าน่าจะธาตุน้ำนะถ้าจะไม่ผิด แรกๆมาก่อน ส่วนแส้นี่ของใครว่า ถ้ากูจะไม่ผิดก็ อ๋อซูรุกาวกะเนาะ ลืมชื่อของใคร อ๋อ Walking ธาตุอยู่แล้วซูรุกาวกะนี่ก็เป็นธาตุลมเนาะ
車掌殿、
ส่วนน้องคูนิเน่ช่างมัน
準備はバッチリです。
เอาจริงก็อยากเปิดเอาน้องคูนิเน่อยู่แหละ
結果的に
โอเค
サメの。
ใจนึงอยากเปิดนะแต่กลัวว่ามันหมดตูดอะ โอเคก็ ประมาณนั้น ไหนๆกูจีก็เติมแล้วก็โครงการคนละครึ่งหน่อยไป ซูรุกาวกะนี่เอาธาตุลมไปเนาะเฟิร์สลม ส่วนสร้อยนี่แลกมาเลยเนาะมันเป็นสร้อยไอหลามอะ ซึ่งสร้อยนี้ก็จะเราจะได้ option นี่เนาะเพิ่ม damage คาถาเนาะ ก็ไม่ใช่ damage คาถา damage หอกซื้อว่าใส่สัก essence ก็ได้ก็มีปัญหา ประมาณนั้นส่วนของที่มีอยู่ในอีเวนต์ก็แลกๆให้หมดก็ได้เนาะ เช่นเศษตัวละครน้องอิสตันบูกับเนี่ย ในประมาณนี้เนาะ โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน อีเวนต์รอบนี้ก็เป็นอีเวนต์เบาๆแอบขายขำนะ ไม่ใช่ขายขำหรอกเป็นอีเวนต์เบาๆล้อเลียนหนังเกรดบีนิดหน่อยอ่ะ นิดเดียว นิดหน่อยแหละ ก็ไม่รู้ว่าต้นเดือนนี้มันจะมีอีเวนต์เพิ่มอีกไหมนะนอกจากอีเวนต์ซัมเมอร์เนี่ย ดูไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เดี๋ยวนะมีเศษเทนบอร์ดที่แรก4อันเลยเหรอ ดี ทำไมเราต้องจิ้ม4อันด้วยทั้งนี้ก็มีฟังก์ชันนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปฟาร์มแล้วกันสำหรับคุณจีแล้ว โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะอีเวนต์รอบนี้เนี่ย แต่หลักก็มาตี ฉลามที่เหมือนรู้จักหนังเกรดบีแหละ อ่ะก่อนลงไลฟ์ ไหนๆก็เติมแล้วก็เอาเพชรที่คุณจีมีอยู่นี่แหละไปโครงการคนละครึ่งหน่อยไป เนี่ย มีอยู่ 6,800 เนาะ เข้าโครงการคนละครึ่งกันสักหน่อยผมไม่เสียหายเนาะ แค่ออกน้องคุณนี่คุณจีก็ดีใจแล้วแหละ อย่างว่าเนาะ มันหวังได้ไหมเนี่ย60% เนี่ย โอเคไม่ออก โอเคไม่ออก ตั้งมันแล้วกัน ช่วงนี้อาจจะต้องเปิดฟรีไปก่อนแล้วกันเนาะก็หวังว่าจะออกแหละ มั้งนะ <laughs> ก็อย่างว่าตู้นี้ตัว B มีแค่ตัว S แต่ที่คุณจีสนใจแล้วมั้งส่วนตัวอื่นเฉยๆไอที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะที่ว่ากัดฟันไม่กดมากกว่า เพราะรัฐที่หันเข้าใจว่าช่วงนี้ก็หมดตูดเยอะด้วยเนาะ โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ stream วันนี้มาแป๊บเดียวแหละหลักๆก็ไม่แนะนำอีเวนต์แหละว่า ไอ้เมื่อวานนี้คุณจีไม่ได้มาตีอะไรให้ดูเนาะ โอเคก็ ถือว่าปิดท้าย stream ด้วยนี่แล้วกันเนาะ เอารูปสวยๆไปดูนะ ก็ ต้องเข้าใจนะคนเรามันอวยก็แบบว่าทำอะไรบ้าๆบอๆไปนั่นแหละ มันบ้าๆบอๆที่เห็น โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ พรุ่งนี้เจอกันกับเอกกี้ประจำสัปดาห์แล้วกันเนาะส่วนวันศุกร์นี้ก็จะไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งน่าจะแบบว่าไงล่ะงดบ้างอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ไปละ ทีมปาร์ตี้ skill ไม่ได้แฮะ